สวัสดีค่ะ วันนี้รินพามาดูทาวน์เฮาส์ปล่อยเช่านะคะ ในหมู่บ้าน The Gallery and Natural Train ตรงซอยบางเลน 21 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาจะมีราวตากผ้าให้1อันนะคะ แล้วก็มีสนามหญ้าหน้าบ้าน ตรงนี้จอดรถได้1คันค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ในตัวบ้านห้องโถงจะโล่งๆนะคะ จะมีโซฟา3ที่นั่ง1ชุด ให้ แล้วก็มีตู้เย็น ขนาด 11 คิวนะคะ ให้1เครื่อง หลังบ้านนะคะ เป็นที่วางแท้งน้ำปั๊มน้ำ ก็บ้านจะไม่มีครัวนะคะ แต่ว่าจะมีแถมเครื่องกรองน้ำให้1เครื่อง แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ มีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ แล้วก็มีลู่วิ่งให้1อัน เราไปดูชั้น2กันค่ะ เมื่อขึ้นมาชั้น2นะคะ จะเจอห้องน้ำ ตรงนี้เดี๋ยวจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ มาดูห้องนอนหลักทางหน้าบ้านค่ะ จะมีเตียง6ฟุต พร้อมที่นอน1อันนะคะ มีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า3บาน ขนาดใหญ่นะคะ ให้1อัน แล้วก็ห้องนอนรองอีก2ห้องที่เหลือจะเป็นห้องเปล่าค่ะ ในส่วนห้องนอนหลักทางหน้าบ้านมีแอร์ให้1เครื่องด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ติดตลาดเจ้าพระยา ใกล้ตลาดเจ้าพระยา ใกล้วัดบางเลนเจริญ ติดถนนบางกรวยไทรน้อย เดินทางสะดวกค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเช่าบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อรินได้ค่ะ 095-410-4010 ขอบคุณค่ะ